สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมเทียนข้าวโพดหวานไส้ถั่วกวนกันค่ะ สูตรแป้งวันนี้จะเป็นขนมเทียนแก้วที่ทำมาจากข้าวโพดหวานเป็นสูตรที่แป้งนุ่มหนึบแช่ในตู้เย็นไว้หลายวันแป้งก็ไม่แข็งตัวสามารถนำออกมาทานได้อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ที่สำคัญสูตรนี้ไม่ต้องกวนแป้งสามารถทำได้ง่ายๆกันเลยส่วนไส้ขนมที่จะทำวันนี้จะเป็นไส้ถั่วกวนมะพร้าวอ่อนจะมีความอร่อยลงตัวเข้ากันมากๆเลยค่ะหรือเพื่อนๆจะนำไส้อย่างอื่นมาใช้แทนก็ได้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งนั้นค่ะเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะส่วนผสมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกจะเป็นส่วนของแป้งขนมและส่วนที่สองจะเป็นส่วนของไส้ถั่วกวนค่ะ เราไปดูวิธีทำไส้ถั่วกวนมะพร้าวอ่อนกันก่อนค่ะ เริ่มจากนำกะทิจำนวนหนึ่งร้อยมิลลิลิตรใส่ลงไปในกระทะสำหรับกวน จากนั้นใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะซึ่งจะช่วยให้ไส้ขนมจับตัวกันได้ดีมากยิ่งขึ้นถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ใช้ก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนนะคะจากนั้นเติมน้ำตาลจำนวนเจ็ดสิบกรัมเป็นความหวานที่กำลังพอดีค่ะเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้จากนั้นเติมน้ำมันพืชจำนวนครึ่งช้อนโต๊ะจะช่วยให้ไส้ขนมมีความมันวาวและมีความนุ่มค่ะเติมเกลือนิดหน่อยนะคะจำนวนเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาจากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นเติมถั่วเขียวเลาะเปลือกที่นึ่งจนสุกและบดละเอียดแล้วนะคะจำนวนสามร้อยห้าสิบกรัมให้เพื่อนๆชั่งตอนที่นึ่งจนสุกและบดละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะซึ่งเป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอมค่ะจะไม่อ่อนเกินไปและไม่แก่มากเกินไปนะคะ ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะจะใช้ปริมาณตามชอบเลยค่ะวันนี้จะใช้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ใส่ลงไปในส่วนผสมนะคะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนำกระทะขึ้นตั้งไฟปานกลางคนส่วนผสมและกวนไปเรื่อยๆค่ะสักพักหนึ่งนะคะจากนั้นเติมกลิ่นมะลิจำนวนหนึ่งช้อนชาเพื่อเพิ่มความหอมของไส้ขนมค่ะกวนทุกอย่างให้เข้ากันดีจนส่วนผสมมีความแห้งลง เราจะกวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าส่วนผสมจะแห้งลงและเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน เมื่อไส้ขนมแห้งลงและจับตัวกันเป็นก้อนจนสามารถปั้นได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะจากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ กวนไส้ขนมต่อสักพักหนึ่งเพื่อให้ไส้ขนมคลายร้อนนะคะจากนั้นนำออกจากเตาได้เลยค่ะ เราจะพักไส้ขนมให้คลายร้อนหรือว่าเย็นสนิทแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะเริ่มปั้นเป็นก้อนเพื่อที่จะทำเป็นไส้ขนมกันเลยค่ะ ไส้ขนมที่ได้นี้นะคะถ้าเพื่อนๆทำขนมไม่หมดในวันนี้นะคะเพื่อนๆสามารถนำไปใส่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาโดยการเก็บใส่กล่องปิดฝามิดชิดนะคะเก็บได้ สามถึงสี่ วันเลยค่ะวันนี้จะปั้นไส้ขนมเป็นขนาดลูกละประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กรัม จากนั้นเราไปทำส่วนผสมของแป้งขนมกันเลยค่ะ เริ่มจากการนำข้าวโพดหวานฝักดิบ วันนี้จะใช้จำนวนหนึ่งฝัก มาหั่นเอาเฉพาะเมล็ดค่ะ เราจะฝานเอาเมล็ดแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อนำมาชั่งจะได้เมล็ดข้าวโพดจำนวน สองร้อย กรัม จากนั้นใส่ลงไปในโถปั่น เติมน้ำเปล่าจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ นำมากรองเอาเฉพาะน้ำข้าวโพดจากนั้นคั้นเอากากออกให้หมดก็จะได้น้ำนมข้าวโพดแบบเข้มข้นแบบนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะใช้ตะแกรงในการกรองหรือจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกกันเลยนะคะ จากนั้นนำน้ำนมข้าวโพดจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรใส่ลงไปในหม้อ เติมน้ำตาลจำนวน ห้าสิบ กรัม เป็นความหวานที่กำลังพอดีนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ เติมเกลือนิดหน่อยค่ะ จำนวนแค่หนึ่งหยิบมือ จากนั้นนำหม้อขึ้นตั้งไฟและเปิดไฟปานกลาง เราจะกวนไปเพื่อให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมแป้งสำหรับทำขนมกันค่ะ โดยการใช้แป้งมันสำปะหลังจำนวน เจ็ดสิบห้า กรัมใส่ลงไปในชามผสม จากนั้นเติมแป้งข้าวเจ้าจำนวน สิบ กรัมค่ะ ใส่รวมลงไปเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อย นำกะทิจำนวน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรใส่รวมลงไปนะคะ จากนั้นคนส่วนผสมให้แป้งละลายเข้ากันดีค่ะ จากนั้นนำน้ำนมข้าวโพดที่เราเตรียมไว้สักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปในส่วนผสมของแป้งเลยค่ะ เราจะใส่ในขณะที่ยังร้อนได้เลยนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราจะนำส่วนผสมของแป้งนี้มากรองด้วยตะแกรงตาถี่ ให้มีความละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนผสมของแป้งขนมเทียนข้าวโพดหวาน เราไปเตรียมนึ่งกันเลยค่ะ วันนี้เราจะนึ่งด้วยถ้วยซิลิโคนขนาด ห้า เซนติเมตร ทาน้ำมันบางๆให้ทั่วก่อนค่ะ นำถ้วยซิลิโคนไปนึ่งให้ร้อนก่อน เมื่อถ้วยขนมร้อนจากนั้นเราจะนำส่วนผสมของแป้งข้าวโพดหวาน ตักลงไปที่ก้นถ้วยซิลิโคนเล็กน้อยก่อนค่ะ ในการตักแป้งทุกครั้งเราจะคนส่วนผสมของแป้งให้เข้ากันก่อน เมื่อเราตักส่วนผสมของแป้งลงไปที่ก้นถ้วยเล็กน้อยแล้ว เราจะปิดฝาไว้ประมาณหนึ่งนาทีเพื่อให้แป้งเซตตัวเล็กน้อย จากนั้นนำไส้ขนมที่ปั้นไว้ใส่ลงไปในถ้วยโดยการจัดไว้ที่กลางถ้วยค่ะ เมื่อนำไส้ขนมลงไปในถ้วยครบทุกถ้วยแล้ว จากนั้นเราจะตักส่วนผสมของแป้งข้าวโพดใส่ลงไปในถ้วยให้เต็มเลยค่ะ กดไส้ขนมให้จมลงไปในแป้งขนมเล็กน้อยค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการปั้นไส้ขนมให้แบนลงเล็กน้อยได้ค่ะ เมื่อตักส่วนผสมของแป้งลงไปในถ้วยจนเต็มแล้วนะคะ จากนั้นปิดฝาไว้นึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา หก นาทีจนแป้งสุก พอขนมสุกนำออกมาพักให้คลายร้อน เราจะพักให้ขนมคลายร้อนจนเย็นสนิทนะคะ จากนั้นนำออกจากถ้วยกันเลยค่ะ วิธีการนำออกจากถ้วยเราจะกดถ้วยไปรอบๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดเบาๆ ขนมก็จะหลุดออกมาจากถ้วยได้ง่ายแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมเทียนข้าวโพดหวานไส้ถั่วกวนมะพร้าวอ่อน เราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ขนมเทียนสูตรนี้จะเป็นสูตรที่แป้งนุ่มหนึบมากๆเลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ทานในวันนี้สามารถเก็บใส่กล่องปิดฝามิดชิด ใส่ในตู้เย็นช่องธรรมดาได้ สองถึงสาม วัน แป้งยังนุ่มหนึบอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ